สวัสดีครับ สวัสดีพี่อู๋ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พอดีพี่อู๋นะครับ เป็นเจ้าของรถฟอร์ดน่าจะคันที่สามแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะสัมภาษณ์พี่อู๋นิดนึงครับว่าใช้ขับฟอร์ดแล้วเป็นไงบ้างครับพี่กระบะ
ก็กระบะเท่าที่ สัมผัสมาขับมาเกือบทุกยี่ห้อนะครับ ผมขับมาทุกยี่ห้อ
ครับ
ฟอร์ดเนี่ย สมรรถนะดีที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็การ ช่วงล่างดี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 ที่สุดนะครับ ก็ทำให้แบบ ผมมั่นใจในการที่จะใช้ฟอร์ดนะครับ
ครับแล้วคันนี้เอเวอเรสต์คันที่สามใช่ไหมครับพี่เป็นรถคันที่สามของฟอร์ด
ครับ คันนี้เป็นคันที่สามแล้วครับ ของฟอร์ดครับผม
ครับ ครับ อันนี้ชุดแต่งนี่เราต้องซื้อหมดไหมครับ
ก็
หรือว่าอันนี้เป็นเราสามารถเลือกได้ใช่ไหมครับ
อันนี้ทางทางศูนย์แต่งให้เลยครับ ได้เลยครับ แล้วก็
เลือกแบบได้
เลือกแบบได้ จากหน้านี่ก็เป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider แต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นอ่าหน้า
ครับ
Raptor หรือ อะไรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหน้า Raptor นะครับแต่
โอ้มีไฟมัดแตงใหม่ด้วย
มีไฟมัดแตงใหม่ด้วย
ยางฟูเอลแท้
ครับ
แม็กฟูเอลแท้ยาง บี เอฟ
ครับผม ก็ทางทางทางนี้ทางคุณลูกหมีนี่ก็ได้ support แต่งให้ทุกอย่างเลยครับ แล้วก็ บริการดีมากๆนะครับ ก็ถ้าใครต้องการจะออกรถฟอร์ดนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์หรือทาง เรนเจอร์แรปเตอร์หรือไวแท็กโอ้ได้เลยครับคันนี้แต่งได้เต็มอย่างนี้เลยครับเนี่ยคันนี้ ดีแล้วครับผมชอบใจมากครับผม
ส่งมอบถึงที่นะครับ อย่างของพี่อู๋เคยไปส่งที่เชียงใหม่มาแล้ว
ครับผม
บ้านพี่อู๋ที่เชียงใหม่นะครับ
ทั่วประเทศนะครับส่งได้ทั่วประเทศเลยครับผม
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่อู๋มากครับ
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ